เฮ้ย ทำไมพวงมาลัยมันสั่นๆวะ สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมรถยนต์ของเราเนี่ยต้องมีการสลับยางและถ่วงล้อนะครับ แล้วเมื่อไหร่ ที่เราจะต้องทำการสลับยางและถ่วงล้อนะครับ แบ่งเป็นสองประเด็นนะครับ การสลับยางเนี่ย เกิดจากการที่เมื่อเราใช้รถไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ การสึกหรอของยางจะไม่เท่ากันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออเฮ้ย ทำไมไม่เท่ากันนะก็เปลี่ยนยางมาพร้อมกันนะครับ ระยะการใช้งานก็พร้อมกันนะครับ รถวิ่งก็วิ่งสี่ล้อเท่ากัน ทำไมการสึกหรอไม่เท่ากันนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่ารถยนต์แต่ละคันเนี่ยนะครับ มีน้ำหนักด้านหน้าด้านหลังเนี่ย มันอาจจะถูกดีไซน์มาให้หนัก ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ แต่ว่าการสึกหรอของล้อหน้า และล้อหลังเนี่ย ซึ่งในรถบางคันเนาะก็เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ การสึกหรอก็จะต่างกันกับรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เพราะว่าแรงมันถูกส่งไปที่ล้อหน้า ล้อหน้าก็จะใช้ในการตะกุยเป็นตัวที่ส่งผ่านแรงไปถึงพื้นถนนนะครับ มากกว่าล้อหลังนะครับ ส่วนรถที่ขับล้อหลังแน่นอนครับ แรงที่ตะกุยเนี่ยก็ออกไปจากล้อหลังนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าล้อหน้าเนี่ย มันมีการบังคับเลี้ยวด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ รถแต่ละคันเนี่ย เวลาบรรทุกน้ำหนักเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ บางคนทุกของตลอดเลยนะครับ หรือว่าบางคนไม่ทุกของเลย แต่ว่า น้ำหนักเรานั่งฝั่งขวา และของทั้งหมดเนี่ยเราก็ไว้เบาะหลังด้านขวาอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะทำให้ด้านขวารับน้ำหนักมากกว่านะครับทำให้การสึกหรอของยางไม่เท่ากันนะครับ และในบางกรณีเราขับรถผ่านหลุมนะครับ หรือว่าผ่านลูกระนาดแรงๆแล้วเราไม่ได้เบรกเนี่ยนะครับ ทำให้ตัวยางเนี่ยมันอาจจะเสียรูปไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เมื่อมีการสึกหรอของยางที่ไม่เท่ากันเกิดขึ้นนะครับ เราจึงควรสลับยางนะครับ ให้ทุกๆเส้นเนี่ยมีการสึกหรอที่เท่ากันนะครับ แล้วระยะเท่าไหร่ล่ะ ที่เราควรจะทำการสลับยาง ผู้ให้บริการหลายๆเจ้าละครับ หรือว่าแม้กระทั่งบริษัทผลิตรถยนต์เองนะครับ ก็บอกว่าให้ทำการสับยางเนี่ยทุกหมื่นโลนะครับ ก็ผมก็ทำตามนั้นแหละครับหมื่นโลผมก็สับยางนะครับ แล้วประเด็นเรื่องการถ่วงล้อล่ะ ทำไมเราต้องถ่วงล้อนะครับ สำหรับผมเนี่ยนะครับ ผมจะถ่วงล้อก็ต่อเมื่อ รู้สึกว่าเออเราวิ่งไปเร็วๆแล้วเนี่ย พวงมาลัยมันสั่นๆ นะครับ สาเหตุอาจจะเกิดได้จากการที่เราไป ถูกกระแทกแรงๆนะครับ จากการ เอ่อวิ่งตกหลุมบ้าง หรือว่าจากการที่เหล็กถ่วงชุดเก่าเนี่ยมันเอ่อหลุดไปบ้างนะครับ สาเหตุเนี่ยมันอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราขับรถแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย ทำไมพวงมาลัยมันสั่นๆนะครับ บางคนเนี่ย ไปเข้าศูนย์นะครับ หรือว่าไปเข้าอู่นะครับ แล้วอู่บอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่หรอก ล้อสั่นที่ความเร็วเท่าเนี้ย ไม่ใช่ที่ล้อหรอกนะครับ พวงมาลัยสั่นที่ความเร็วเท่าเนี้ยไม่ใช่ที่ล้อหรอก เป็นที่เบ้าโช้ค เป็นที่ช่วงล่างนะครับ แต่ผมแนะนำเลยเบื้องต้นนะครับ ให้คุณไป ทำการถ่วงล้อดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ่วงล้อเนี่ยราคาไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าคุณไปเปลี่ยนเบ้าโช้คไปเชื่อเขา หรือว่าไปเปลี่ยนทำชุดช่วงล่างใหม่อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเสียค่าใช้จ่ายไปแพงเกินจำเป็นนะครับ ผมแนะนำเลยว่า ถ้า สมมุติว่าถ้าใครขับความเร็วสูงๆสักอ่ะแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งแต่ความเร็วสั่นๆไม่เจอนะครับ ผมแนะนำลองไปถ่วงล้อดูนะครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ ประสบปัญหานี้มาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ แล้วก็เอาไปถ่วงล้อมานะครับ สรุปว่าเบ้าโช้คไม่เป็นไร ช่วงล่างไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไอ้เหล็กถ่วงล้อเนี่ยมันหลุดไปนะครับ มันทำให้ ล้อมันสั่นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นได้กับรถทุกคันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นรถเก่ารถใหม่ มันเป็นไปได้หมดนะครับ แต่เบื้องต้นแนะนำนะครับ ลองไปถ่วงล้อดูก่อน ก็ตาม ผู้ให้บริการเจ้าดังๆ หลายๆเจ้านะครับ จะ แล้วแต่เลยครับ บางเจ้านะครับ ผมแนะนำว่า จองออนไลน์นะครับ เขาจะมีส่วนลดให้คุณ เยอะมากนะครับ ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ราคาการสลับยางถ่วงล้อก็แล้วแต่นะครับ ว่า แต่ละเจ้าจะมีโปรโมชั่นยังไงนะครับ ทั่วๆไปก็ ถ่วงล้อสับยางเนี่ยน่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ก็ ขับดีขึ้นเยอะนะครับ คุณจะหมดความรำคาญไปได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณ ซ่อม ไปถ่วงล้อแล้วมันยังไม่หายเนี่ยโอเค แปลว่าคุณต้องไปแก้ที่จุดอื่นแล้ว จุดนี้อาจจะไม่ใช่ การแก้ไขที่ถูกต้องนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สับยางทุกหมื่นโลนะครับ แล้วก็ส่วนการถ่วงล้อเนี่ยก็สำหรับผมเนี่ยผมถ่วงเมื่อมีอาการนะครับ ไม่จำเป็นต้องทุกหมื่นโล ทุกสองหมื่นโลไม่จำเป็นนะครับ เมื่อมีอาการผมก็ถึงจะไปทำนะครับ